คนที่ตามเห็นอารมณ์ว่าไม่งามสำรวมดีแล้วในอินทรีย์ทั้งหลายรู้จักประมาณในการบริโภคมีศรัทธาและความเพียรอันปรารภแล้วนั่นแล สาธุสัพพตสังวโร ความสำรวมในทวารตาหูจมูกลิ้นกายและใจ เป็นคุณเครื่องให้สำเร็จประโยชน์สัพพทสังวุโตภิกขุสัพพทุกขาปมุจจติ ภิกษุผู้สำรวมดีแล้วในทวารทั้งหลายย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดังนี้แล เปิดกลับมาที่หน้า 12นะครับกรวดน้ำตอนเช้านะครับ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยปนามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี เทวดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหารทุเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง สิ่งสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพนาที่นั้นนั้นตาธรรมทาเนนาภวันตุปูชิตา เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทานโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล จงทำซึ่งความสวัสดี ความเจริญในมณฑลวิหารนี้เทราจะมาจานวกาจะภิกขโว พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเทระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดี ที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดี สารามิกาทานาป ติอุบาสกา อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นทานาธิบดีก็ดี ที่พร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี คามาจะเทสานิกามาจะอิสรา ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดี สัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีสุขเถิดชาราภุชาเยปิจาอัตสัมภวา สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาราผู้ชากำเนิดก็ดี ที่เป็นอันทชากำเนิดก็ดี สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา ที่เป็นสังเสทชากำเนิดก็ดี ที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดก็ดี นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้อาศัยซึ่งพระธรรมอันประเสริฐเป็นนิยานิกธรรมอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากสังสารทุกข์สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิดธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราชปุคารา ขอธรรมของสัตตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นานขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นาน สังโฆโหตุสมะโกวาอัฏฐายาจาหิตายาจา ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในอันทำซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิดอัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลายแล้วจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลทั้งหลายผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวงวุติงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้วปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ ขอฝนจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาล พุทธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมธานิง ขอฝนจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพี เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลายมาตาปิตาจะอัตราชังนิจังราคันติพุทธกัง มารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรผู้เกิดในตนเป็นนิฉันใด ธัมเมนะราชาโนปะชังราคันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชนโดยชอบธรรม ในการทุกเมื่อฉันนั้นตลอดกาลเทอญ จบการทำวัตรเช้าแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปก็นั่งเจริญสติภาวนาร่วมกัน